ตัดทิ้งหมดเลยยิ่งยิ่งต่ำยิ่งอ่อนนะครับเอาต่ำๆนี่ นี่สีของพริกแกงเราตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทากับไก่บ้านด้วยนะแล้วก็เราจะมา นี่นี่เลยผัดไก่จนหอมนะครับนี่ตามด้วยไส้ไก่บ้านพี่น้องดูโอ
ปาโทครับมาดูไก่ย่างเด่นแป๊บหนึ่ง
้
โอ้โหนี่ก็เป็นไก่บ้านนะครับเนี่ยย่างกับพริกแกงที่เราโขลกเอาใส่เครื่องแกงนะครับนี่
เด่นครับมานี่ มา มาครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องผมพอ ป้าช่วยปล่อยแม่ สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ เมนูกล้วยกล้วยนะวันนี้จะจัดเมนูแบบบ้านๆแบบ original แบบอาหารเหนือครับวันนี้ อยากจะกินแบบอาอากาศแบบนี้นะแกงไก่บ้านนะครับแกงไก่บ้าน ใส่ต้นกล้วย นะวันนี้ กินข้าวในดงกล้วยครับวันนี้ครับลุงเด่นจะจัดเมนูแบบ บ้านๆนะวันนี้มีไก่บ้านสองตัวครับวันนี้เดี๋ยวยังให้เพื่อนๆได้เห็น นี่ดู นี่ครับฝากวันนี้ก่อนนี่ ไก่บ้านสองตัวครับ แกงใส่ปลี หยวกกล้วยนะครับแล้วก็มีนี่ไส้ไก่บ้าน ถุงหนึ่งเอาใส่แกงหยวกครับวันนี้มีเครื่องเทศ สมุนไพรเครื่องเทศสิบสามชนิดนะอากาศกำลังดีครับมีหอมแดง กระเทียมตะไคร้กะปิสูตรเหนือใส่กะปิมีรากผักชีครับนะแล้วก็มี แกงไก่บ้านแกงหนึ่งตัวคงกินไม่หมดนะวันนี้เราจะ ย่าง โดยการใช้น้ำพริกของการเครื่องแกงเครื่องแกงเนี่ยนะครับเอามาทากับไก่แล้วก็ย่างกินนะวันนี้มีหม้อสแตนเลส ที่ปิ้งที่ปิ้งเนื้อที่เป็นสแตนเลสที่พี่เคนซื้อให้จาก จังหวัดเลยวันนี้ใช้ดีใช้ทนครับแพงจริงแต่ว่าคุ้มสามร้อยบาทแบบใช้แล้วคุ้มมากเลยวันนี้เราก็จะรังสรรค์เมนูจากต้นกล้วยที่อยู่ในสวนครัวลุงเด่นครับอ่ะเราติดตามครับ
โหดนะวันนี้
จัดกันแบบ แบบบ้านๆของแท้ครับ กล้วยน้ำว้าจากสวนลุงเด่นลงทุนกล้วยน้ำว้าถึงต้น ชั่ว นี่ครับ แกงแบบสดๆตรงนี้เลย นี่ หยวกกล้วยนะครับยิ่งถ้าเป็นกล้วยปลานะครับยิ่งอร่อยวันนี้เราแกงสดขนาดไหนต้นกล้วยเรา กล้วยนี่มันก็มีประโยชน์นะครับคือทุกส่วนของเขานี่เรารับประทานได้หมดเลย นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นว่าหยวกกล้วยมาจากไหนวันนี้เราจะให้เห็นชัดๆ <laughs> อยากกินแบบนี้ นี่ นี่ครับ ผลมันก็เป็นยาเนาะกินกล้วยนี่คนอายุเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยกินกล้วยน้ำว้านะครับก็ร่างกายแข็งแรงนะครับ หัวปลีมันนี่ก็เอามาแกงใส่กระดูกหมูใส่ปลาแห้งได้ครับ ส่วนต้นมันนี่ก็ แกงใส่ไก่บ้านครับรับรองที่ใจแน่นอนอ่ะลุงเด่นใช้เวลาในการปอก นี่แหละเปลือกเนี่ยวิธีการเอาก็เอาอย่างนี้เลยครับกรีดเอาอย่างนี้เลย ตัดทิ้งหมดเลย นี่ เราจะเอาที่มันเป็นหยวกหยวกของเขาจริงๆนะครับไม่เอาที่มันแก่ๆ ที่มันแก่นี่มันจะ เหนียว เราจะเอาอย่างนี้เลย นี่ครับ แกงสดๆคาต้นเลยครับดู นี่ เป็นยังไงล่ะ นี่แหละนี่แหละครับหยวกกล้วยเดี๋ยวออกอีกชั้นหนึ่งแต่ผมยังไม่ตัดเดี๋ยวไปดูเครื่องแกงก่อนว่าลุงเด่นจะมีสูตรเด็ดๆตำแล้วก็มักไก่ย่างกินข้าวเย็นอยู่ที่สวนกล้วยในสวนครัวลุงเด่นครับ
มาดูที่เชียงรายเนี่ยเวลาเขาขายไก่บ้านนะครับแม่ค้านี่เขาก็จะเอาไส้ไก่ออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดแยกขายต่างหากครับขีดละสิบบาทนี่สามขีดนะครับเอามาแกงใส่ไก่บ้านสุดยอดครับนะมาดูเครื่องแกงเราวันนี้ดูชัดๆให้ดูดีๆหน่อยนะครับตามเองเลยนะครับวันนี้ก็มีกะปิพริกแห้งนี่นะครับ กระเทียมหอมแดงนะครับขาดไม่ได้เลยที่นี่นะครับ คือ เครื่องเทศสมุนไพรทางเหนือนี่เจ้านี้อย่างเด็ดครับมีเครื่องเทศสมุนไพรถึงสิบสามชนิดอยู่ด้วยกันนี่ครับนี่นี่เราก็นำเครื่องแกงทุกอย่างเนี้ยลงไปโขลกครับเดี๋ยวเราจะแกงใส่ในหม้อตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับเครื่องเทศสมุนไพรทางเหนือใส่ลงไปเลยครับตามด้วยพริกแห้งนะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ตามชอบเลยครับ ตะไคร้ซอยนะครับใส่ไปเลยครับกระเทียมครับใส่ไปเลยครับแล้วก็โขลกเลยหอมแดงใส่ที่หลังกับกะปิใส่ที่หลังนะครับใช้เวลาในการโขลกแป๊บนึงครับ นั่นนะครับตำจนละเอียดก็ใส่หอมแดงลงไปเลยครับอยากให้แกงของเราอร่อยนี่อย่าหวงหอมแดงนะครับต้องใส่เยอะๆหอมแดงบ้านนะครับ สมุนไพรทางนี้แล้วก็ กะปิ กะปินี่ก็เป็นสูตรหนึ่งของความเข้มข้นกลมกล่อมครับใส่ไปเลยครับ ว่าพอให้ก้อนหนึ่งไปเลย โขลกเลยครับ มาแล้วครับหลังจากที่เราโขลกพริกแกงเรียบร้อยนะครับนี่สีของพริกแกงเราตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทากับไก่บ้านด้วยนะแล้วก็เอาไปย่างครับเป็นสูตรของมีทั้งกะปิ อ่าต้นหอมผักชีรากผักชีเครื่องเทศมะแขวนตะไคร้หอมแดงครับสารพัดเลยใส่สมุนไพรตรงนี้ไปนี่ นี่ครับก่อนอื่นเลยไก่บ้านนะหาไก่บ้านไก่สาวๆนะครับไม่ต้องแกงนานๆแกงก็หวานเลยน้ำซุปจากไก่บ้านเนี่ยมันจะมีความหอมต้องเป็นไก่บ้านนะสูตรนี้ขอย้ำว่าต้องเป็นไก่บ้านนะครับนะมันจะได้ความหอมครับแล้วก็ ความอร่อยไก่บ้าน เขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับไก่บ้านเนี่ยคนอื่นก็จะสับไก่เลยครับอ่าสับไก่แกงตัวหนึ่งเลย ครับ จำแหละเอาก่อนนะ แกงไก่ใส่หยวกครับหยวกกำลังหยวกกันอยู่ในต้นนะครับตอนนี้ผมกำลังทำให้ไก่ของเราสดเอ้ยไม่ใช่หยวกของเรานี่สดเหมือนเดิมสดแบบสดมากๆสดอยู่ในคาต้นครับนี่ น้ำซุปของไก่บ้านนี่โอ้พี่น้อง นะครับ ตัวหนึ่งก็ย่างแห้งๆนะย่างกับเครื่องเทศที่ผมโขลกเองเมื่อกี้นะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าฤดูร้อนแล้วก็อาจจะมี โตโต้ที่นครหลวงเวียงจันทร์โตโต้บอกว่า รู้ไหมเขาเรียกแมงวันว่าอะไร แมงเวน <laughs> กลางวันก็เป็นกลางเวนนะ คนประเทศลาวคนอีสานเราก็เรียก กลางเวนนะแต่ไม่แต่เรียกแมลงวันนี่โอ้ไก่นี่สดมากมีเครื่องในนะครับมีกลืน ตับนี่กับหัวใจนี่ใส่ทั้งยวงเลยครับนี่ถอดทั้งยวงนี่เลย ไม่ต้องสับพอกินคนเดียว แล้วก็เนื้ออกสับหน่อย ส่วนของ ตัวมันอีกตัวหนึ่งตัดขามันเอาไปแกงดีกว่าแล้วก็เอา ผ่าครึ่งเลยครับนี่ นี่ เราจะเอามาหมักกับพริกแกงที่ลุงเด่น โขลกเมื่อกี้ครับทานิดๆหน่อยๆให้มันบางๆนะครับเดี๋ยวแล้วก็ตั้งหม้อแกงก่อนเลยดีกว่าก่อนไปจุดเตาครับรอติดตามครับ
ครับผมมาดูพริกแกงลุงเด่นนี่นะครับนี่พริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับเผ็ดนะแล้วก็มีเครื่องเทศสมุนไพรเยอะครับเราก็เอาหมักกับไก่บ้าน ไปสักสิบห้านาทีทาตามซอกไก่นี่นะครับได้อรรถรส ถึงสมุนไพรทางเหนือเนาะหมักกับเครื่องเทศหมักกับนี่ครับทาตัวไก่ให้มันเหลืองอร่ามฉ่ามไปนะครับแล้วย่างไฟอ่อนๆนะครับย่างไฟขี้เถ้า นี่ครับเนื้อไก่ที่มันเหนือขาวๆเนี่ยก็ทาไปหมดเลย ยำให้ทั่ว
มาแล้วครับโอ้โหอากาศอากาศเชียงรายเริ่มร้อนแล้วครับมาเราจะมา นี่นี่เลย แกงเดี๋ยวเดี๋ยวมีเทคนิคในการทำเอ่อหยวกกล้วยนะครับทำเพราะหยวกกล้วยมันจะมีเส้นใยอยู่เราต้องตัดละหั่นแล้วก็หมุนหมุนเอาเอาใยมันออกนะครับโอ้โห โอ้ แก๊สอันนี้แรงมากนะ เติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะครับเป็นสูตรให้มันหอมใส่น้ำมันไปนิดนึง
ไก่ที่เราหมักไว้ก็ยังไม่ย่างนะครับนี่ครับผัดน้ำมันให้
นะครับ
ผัดพริกแกงที่เราโขลกเองครับหอมกะปิ หอมเครื่องเทศสิบสามชนิดครับหอม นี่แล้วก็เอาไก่บ้านลงไปรวนเลยครับ ลงไปรวน ต้องเอาเป็นไก่หนุ่มไก่สาวนะครับมันจะได้มันจะได้แกงมาเมินนะครับก็เอาไก่ใส่เลยครับทีนี้ไก่ลงไปผัดเลย ผัดกับพริกแกงใส่ไก่เยอะมาก โอ้กินหมดไหมเนี่ยไก่ฮะนี่ครับใส่ไก่เข้าไป นี่ นี่ครับ ยังกินไม่หมดไก่เนี่ย ดูนะครับ คั่วไก่ไปเลยครับ คั่วไปเลยอย่าเพิ่งใจร้อนไฟต้องอ่อนๆก่อนนะครับ ให้ไก่มันแบบหอมมันสุกมันเครื่องแกงมันเข้าไปในไก่ตัวเองมันจะได้ อร่อยครับผัดไก่จนหอมนะครับนี่ตามด้วยไส้ไก่บ้านพี่น้องดูโอ้โห
หอมครับนี่ ไส้ไก่บ้านนี่หอมนะครับ แกงอร่อยมากเลยเนี่ยใส่เยอะเป็นพิเศษเลยนี่ครับสามขีด เฉพาะไส้ไก่ครับรวนไปเลยครับไม่เป็นไรนะเร่งแก๊สได้แล้วครับทีนี้ผมจะเร่งแก๊สแรงๆนะครับ อืมแก๊สนี่แรงมากนะ เร่งแก๊สแล้วก็เอาน้ำมาล้างครกครับสำคัญเลย น้ำมาล้างครกมา ตัวแกงเมืองครับแกงเมืองอืมครับ เร่งแก๊สเต็มที่เลยครับตั้งแป๊บเดียวนะครับน้ำก็เริ่มจะเดือดนะครับอย่าเพิ่งเติมน้ำแกงลงไปนะครับผมโดยลุงเด่นต้องการให้น้ำแกงที่มันมีคุกคิกนี่นะครับซึมเข้าไปในเนื้อไก่ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอ่อเอาน้ำเปล่าเข้าไปผสมนะครับให้น้ำมันซึมเข้าไปในน้ำเข้มข้นเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวไก่ก่อน ครับ โอ้โห ไส้มันนี่อร่อยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนสุดท้ายมาใส่วุ้นเส้นหน่อยนึงนะครับ อ่ะ รอให้มันเดือดครับเดือดแป๊บหนึ่งอีกสักสามนาทีเดือดจัดจัดจัดเอาน้ำแกงใส่ไปเลยครับแล้วเราไปดูเรื่องของหยวกผ่านไปสามนาทีนะครับเติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ พอคลุกคลิกนะครับอ่าแล้วก็ตุ๋นไก่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูหยวกกล้วยกันครับ นี่ หยวกกล้วยที่ผมหวงนักหวงหนามัดเจือกไว้ครับเพราะว่าอุ้ย ตัด ไปแป๊บเดียวไม่ถึงไม่ถึงครึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับมันโผล่ขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย ใจกลางมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ยโผล่ขึ้นมาเยอะเลย ตัดเลยครับทีนี้นะ แกงไก่บ้านนะครับ แกงใส่ไก่บ้านลื้อมันออกมาครับ เอาเอาแต่ใยเขาไม่ได้แท้เลย คลิปนี้ให้เพื่อนได้เห็นกัน จะจะนี่ส่วนที่มันขาวสุดๆขาวอวบเลยนะครับข้างในเนี่ย นี่ นี่ สุดยอดอยู่ตรงนี้ครับ ยิ่งยิ่งต่ำยิ่งอ่อนนะครับเอาต่ำๆนี่ ชวบ เมนูเฮา สดขนาดไหนครับหยวกยัง มันกลิ่นไฟไหม้อะไรเนี่ยโอ้โห นี่ครับเดี๋ยวมันมีเทคนิคในการตัดเอาหยวกว่า มันจะมีเส้นยังไงเวลาจะแกงครับการระยะแกงแค่นี้เนาะ เอามีดเอามีดเอามีดหมุนหมุนหมุนนี้ครับแล้วเพื่อนๆก็บิด บิดแล้วเพื่อนๆก็หมุนสังเกตไหมครับมันจะมีใยออกมาเห็นไหม นี่ครับ นี่ ตัด แกงใส่ไก่บ้านพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ ก็จะมีใยอย่างนี้ออกมาครับดูนะนี่ครับ หมุนหมุนใยตรงนี้ออกมาครับนี่เอามือหมุนออกมา มันงั้นมันจะ มันจะสากๆเวลากิน นี่นะครับ เห็นไหมใยมันออกมาเอามือเอามือนี่ครับม้วนๆออกมาให้หมด ครับหยวกกล้วยสดๆ ครับผมแกงไก่ก็เริ่มจะเดือดแล้วมาดูหยวกกล้วยเราหน่อย ใหม่มากตัดได้ไม่ถึงนาทีนะครับนี่ครับพาเลย พยายามเอาเส้นใยมันออกแล้วก็ตัดประมาณนี้ครับ หวานเลยนะครับเนี่ยสุกมานี่หวานเลยครับเป็นเส้นๆเนี่ย กินกับข้าวเหนียวนะสุดยอดของเมนูครับ นี่เห็นไหม พยายามเอาแช่น้ำเขาบอกแช่น้ำส้มสายชูไว้มันจะไม่ดำอย่างนี้นะแต่เราตัดไปอย่างนี้ก็ไม่ทันได้ดำนะครับปาโทครับมาดูไก่ย่างเด่นแป๊บหนึ่ง โอ้โหนี่ครับเป็นไก่บ้านนะครับเนี่ยย่างกับพริกแกงที่เราโขลกเอาใส่เครื่องแกงนะครับนี่โหสีเหลืองๆนี่เลยครับ ย่างไฟอ่อนๆนะครับต้องขี้เถ้าอย่างเดียวนะครับไปไฟแห้งๆนี่ไม่อร่อยนะครับนี่ ดูสีสันครับปาโทข้าวเหนียวห่อนๆนะครับ
มาดูครับแกงหยวกกล้วยพี่น้องเจ้าเหนือพี่น้องอีสานพี่น้องนี่ครับเรามาชิมเนอะแกงสุดนี่ครับ นี่ครับไก่บ้านเอาหนุ่มๆเลยถึงเวลาก็เอา หยวกกล้วยที่เราหั่นใส่เลยครับ นี่หยวกกล้วยนี่นะครับแกงนานพอสมควรครับให้น้ำซุปมันออกก่อนให้น้ำให้มันหวานๆเริ่มจะมืดนะครับผมมาถ่ายตอนสี่โมงเนาะ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับมันหวานครับเดี๋ยวมันก็หดตัว สุกมาผักชีต้นหอมนะครับแล้วก็ ใบมะกรูดหอมเลยไก่บ้านนะครับ
เอาละครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับใกล้จะสุกก็โรยด้วยใบมะกรูดครับมันเข้ากับไก่บ้านดีนะครับนี่
มาแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายจริงๆถึงเวลารับประทานนะครับเพื่อนๆ โอ้ ดูใกล้ๆนิดนึง
หยวกมันเปื่อยเต็มที่นะครับเนี่ยหวานๆเลยนะครับเพื่อน
พริกนี่เผ็ดพอสมควรนะตามด้วยวุ้นเส้นครับผมไม่ตัดนะบางบ้านเขาตัดครับ วุ้นเส้นแบ่งแบ่งไม่ใส่เยอะครับเดี๋ยวมันจะอืดเอาเท่าที่เราจะกินก่อนนะครับตามด้วยต้นหอมผักชีซอยซอยใส่แล้วก็ปิดแก๊สนั่งชิมพร้อมกันนะครับไก่ผมสุกเหลืองน่ากินมากเดี๋ยวผมซอยต้นหอมผักชีใส่ให้หน่อยกันนี่ ใส่หอมผักชีปิดแก๊สเลยครับ ฟังเสียง ต้นหอมผักชีเราโอ้ น่ากินนะครับดู วุ้นเส้นก็เรียบร้อยนะครับนี่กินกับข้าวเหนียวนะครับสุดยอดครับ ปัดโทโดโอ้โหดูสีสันนี่ครับ ไก่บ้านนะ ย่างให้เหลืองๆนี่เลยครับดูฉีกกินเล่นๆนี่แหละ สุดยอดเมนูแน่นอนนะครับวันนี้ ปลาโด กินแบบนี้เลยนี่นะครับ เดี๋ยวหาใบตองก่อนมานั่งกินกินแกงกันครับมาเนอะกินแกง หยวกกล้วยครับพี่น้อง เอามานั่งกินกับข้าวกับลุงเด่นครับ เตรียมข้าวมาเลยนี่เดี๋ยว อาวุธ ใจเย็นๆ ขอใบตองอีกสักใบนะเอาใส่ไก่นี่ นี่ วันนี้วันของต้นกล้วยครับ โอ้พี่น้องดู นี่ครับมันต้องแบบนี้เห็นเนาะ ย่างเหลืองๆเลยครับ
นี่ อย่างนี้เลยนะเอา วางบนใบตองให้ดู ชีกินครับไก่บ้านไก่สาวหวาน อร่อย นี่เมื่อกี้ลืมเติมผงนัวเอาจากในบ้านมา เติมผงนัวเข้าไปหน่อยอาจจะเติมน้ำปลานิดนึงนะครับเวลาตักกินก็ คิดถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนเหนือคนอย่างพี่น้องอีสานอยู่ต่างประเทศเนาะ อยากกินแกงฮ้อนๆนะนี่ครับ แต่น่าจะมีนะ เคยมี เอฟ ซี ผมบอกเขาอยู่แถวยุโรป หัวปลีหัวหนึ่งแปดร้อยบาท <laughs> ที่บ้านเรานี่ไปหาเด็ดเอาตามข้างทาง ตามสวนนี่ครับ เนี่ยสด น้ำซุปมันนะอืมเดี๋ยวเอาน้ำซุปเยอะๆจะได้ กินกับแกงสดเมาะๆ เอาเตรียมข้าวมาครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ นี่แกงลุงเด่นครับมานี่ มา มาครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องผมพอพี่พ่ออีแม่ครับพี่น้องเนาะ น้องบ่าวน้องสาวมากินข้าวด้วยกันครับ <coughs> เดี๋ยว จิ้มพอ น้ำน้ำแกงมันห้อนขนาดนี้นะ อืม ปลาชูอีปออีแม่ผมต้องใช้น้ำปลาพอดีเลยใส่กะปิเข้าไปมันกับกลมๆนะครับนี่ มันก็มีไก่บ้าน ครับไก่บ้านไก่สาว มีข้าวเหนียว สูตรนี้มันต้องกินข้าวเหนียวนะครับมันจะกินกับวุ้นเส้นมันจะล้ำ กินวุ้นเส้นที่เขาใส่แกงนะครับนี่นะ มันจะอิ่มแทนข้าวเลยครับมันจะอิ่มแทนข้าวได้เลยหลายภาษาครับหลายเวอร์ชันจะได้ สื่อสารร่วมกันทุกๆภาษา อืม หยวกหวานมาก หยวกสดไก่สดวัตถุดิบดี ถ้าเป็นพี่น้องทางอีสานก็อาจจะเหยาะน้ำปลาร้าหน่อยเพื่อความกลมกล่อมได้ไม่ไม่ผิดครับ วันนี้ผมใส่กะปิไว้พอสมควรผมก็เลยไม่ใส่ อืม ป้าผมอืม ครับ ครับ วุ้นเส้นผมบตัดจะเป็นแบบนี้ อืม เดี๋ยวเอาซ่อมมานะฮะ ครับ กินแบบนี้เลย กินกลางสวนกล้วย กลางสวนสับปะรดครับ นี่ตอนนี้อากาศตอนเย็นๆ ไก่บ้านนี่ก็จะนุ่มเนยมาเหนียวนะครับเดี๋ยว ตักไก่บ้านมาโชว์กันโอ้กลืนไก่ครับนี่ ช้อนกาแมวจ้อนกาแมวครับ ตั้งละหมานขนาดเลย <laughs> อืม กรอบเด้ง อ๋อ สู้ตายครับแบบนี้เดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน โอ้สู้ตายสู้ตาย กินกินเป็นกับข้าวเช้าอ่ะ จะเหมาะ กินกับข้าวง่ายอะครับ ข้าวห้อนๆนะ ใส่วุ้นเส้นไปมันจะดูดน้ำมันครับ แต่รสชาติมันดีครับ กินวุ้นเส้นแทนข้าวอ่ะ อืม ทำใจครับ อันนี้เป็นข้อไก่น้ำดูว่าเปื่อยหรือยัง เปื่อยจริง ข่าวว่านี่ โอ้ พระเจ้าจอร์จ ทุกอย่างสด กล้วยนี่มีทั้งใบเนาะใช้ได้หัวปลีกินได้ต้นมันก็กินได้ กาบมันก็ เอาไปใช้ลอยกระทงต้นมันทำกระทงก็ได้ รากมันทำปุ๋ยก็ได้ ประโยชน์มหาศาลครับ อืมอร่อย ไม่อยากจะเน้นข้าวเยอะเพราะว่า อยากกินวุ้นเส้นเนี่ยมันอร่อยเนี่ย วุ้นเส้นผมเหลือเกินครึ่งนะครับนี่ ถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะแห้ง น้ำแกงเรามันจะแห้ง นี่ครับ นี่เลยเห็นไหม ครับ วุ้นเส้นเนี่ยมันจะดูดซับน้ำแกงที่เรา ที่เราแกงไว้เนี่ยมันจะดูดซับน้ำแกงไปครับมันจะย่างให้ มันมีความกลมกล่อมอ่ะ นี่เลยครับ อืมอืม อืมฮ้อน อืม อืม เอามากินไก่แน่พี่น้องไก่กระแซมครับดู หน้าตาของไก่ ฉีกกินอย่างนี้เลยนะ ไก่สาวครับ ไก่บ้านด้วย อืม ได้นะ พริกแกงให้หมักกับไก่ครับ อืม ไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม พอดีเลย หอมกะปิหอมหอมหมกมะแขวน อร่อยไปอีกแบบครับใช้ได้ใช้ได้ สูตรนี้ไม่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 ผิดหวังครับ นี่ เป็นครั้งแรกที่ตำใส่ อืม ที่แรกว่าจะย่างกับเกลือไงย่างกับเกลือเฉยๆแต่ว่า อ่า เรามีพริกแกงก็ใส่อร่อยครับ เนื้ออกมา อกไก่บ้าน แบบหลาย นุ่มมากเลยไก่บ้านเนี่ย มาเป็นน้องกินข้าวเนอะเป็นน้องเนอะใครไม่ได้กินข้าวครับ มากินข้าวกับลุงเด่น กินอยู่ให้อยู่สวนฟังเสียงนกกวักครับ นกกวักสวนเด่นหลาย นกกวักบอกแบงกูก้อยกา แบงต้อยกา อืมครับ ทำไมไม่ทำขายเนาะทำไมไม่เปิดร้านอาหารขายอย่างนี้เนาะอร่อยนะ ทำอย่างนี้ก็ขายอ่ะคนมากินอ่ะยังไงก็ไม่ผิดหวังครับ ขับรถมาร้อยกิโลเขามากินแกงนี้นะ หาไก่บ้านดีๆเขาหา ต้นกล้วยเขาดีๆอย่างนี้นะแกงอย่างนี้นะ ถ้วยละร้อยเขาก็ซื้อกินครับแล้วอร่อย อืม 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 หยวกมันเนี้ยหวาน นะครับ แสงอ่อนมากแล้ว พระจันทร์พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวขึ้นแล้วนะ แสงคงจะอ่อนพอสมควรครับ ตอนนี้เวลาประมาณสักมันอยู่ใต้ต้นกล้วยเดี๋ยวมันอยู่ในป่ามันอาจจะมืดหน่อยนะครับ ก็มืดตามนี่เนาะ ตามธรรมชาติครับ เน้นความอร่อยครับอ้าวเร่งแสงอ๋อ เรือไก่ลุงเด่นครับ อืม ลืมกินไส้ไก่โชว์มันเปื้อน นี่ครับ ไส้ไก่ขอชาติใช้มือนะกินคนเดียวครับนี่ ไส้ไก่เน้นๆนะครับไส้ไก่บ้านเนี่ยไม่เหมือนกับไส้ไก่อย่างอื่นนะไส้ไก่บ้านนี่สุดยอดครับ อืม มันเด้งๆดึงแล้วก็มีความหอม หอมไก่บ้าน อ่ะวุ้นเส้นไป นี่ครับ อ๋อสาใจ เผ็ดร้อนแสบท้องเลย อืม ลำแต่ครับ อันนี้มันเหลือกินถึงพรุ่งนี้เช้าได้แล้วเนี่ย ครับไก่บ้านหอมๆมันก็ ย่างหอมๆเหมือนกันนะ ฉีกกินทีละนิดทีละนิด อืมอู้อร่อย เมื่อกี้อาจไปเจอกะปิครับเป็นเหมือนกับไก่ย่างกะปิอร่อย อืม ย่างแบบพอดีพอดีแบบไม่แห้งเกิน ฉ่ำๆแล้วก็สุกอืมอร่อยมากครับ การย่างไก่นี่มันมีเรื่องของอุณหภูมิ เรื่องของความสุกเนี่ยมัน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  balance กันนะถ้าสมมุติว่า ไฟแรงไป ไหม้นอกไม่สุกใน ไฟอ่อนไปก็อบก็ก็ดีแต่ว่าต้องใช้เวลานานมาก ไฟพอดี สุกแบบพอดี อร่อย เคยไปกินไหมครับไปเคยไปกินไก่ย่างบางที่ไหมที่ เราไปเวลาประมาณสิบโมง ก็สับมาให้ตัวหนึ่ง เหมือนเหมือนของไก่เมื่อวานอะแข็งแข็ง แต่อันนี้จะนุ่ม อารมณ์รู้เลยว่าเป็นแล้วก็หวาน ถ้าเป็นไก่บ้านนี่เขาจะมีความหวาน แซ่บหลายครับ แซ่บหลายหลวงพระบาง วัคซีนเข้ามาไทยแล้วนะถ้าได้ฉีดวัคซีนเมื่อไหร่นี่ ด่านเปิดไปต่างประเทศเมื่อไหร่นี่เราไปเที่ยวกันนะครับ ไปแล้วครับเอ่อกินกันยาวๆครับก็นั่งกินไปเรื่อยๆแต่แต่แสงมันจะหมดเดี๋ยวผมอาจจะไปนั่งกินในสวนลุงเด่นต่อนะครับก็ ตอนนี้ไม่รู้แสงคนนี้อาจจะมีนะแต่ว่าแสงที่ผมอยู่มองนี่ก็เริ่มจะมืดหน่อยแล้ว ครับ ใครมีโอกาสเราไปแกงดูครับสูตรนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ลุงเด่นการันตี แกงนะครับเราแต่งแกงสไตล์อีสานแกงสไตล์น่าจะเป็นอีสานกับเหนือน่าจะคล้ายๆกันถ้าทางใต้ไม่รู้จะแกงกินนี้เป็นไหมแกงแกงไอ้ หยวกกล้วยครับ อืม อืม นกกวักโวยวายมากเลย ทำไมไม่แบ่งทำไมไม่แบ่งนะ ช่วงนี้เขากำลัง จะผสมพันธุ์กัน อืม อร่อยครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กินผักอร่อย ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวลุงเด่นจะทำเมนูไหนหรือว่ารังสรรค์เมนูไหนให้เพื่อนได้ชิมกันก็ต้องรอติดตามนะครับคลิปนี้ลุงเด่น ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แซ่บๆหลายพี่น้อง